สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อืมอิหยังเนาะติดนี่ เดือนมารีวิวเหรียญที่ระลึก เหรียญสิบบาทที่ระลึกเด้อพี่น้อง เหรียญสิบบาทที่ระลึก อันนี้ครบรอบ ครบรอบ ครบหกรอบ ครบ เฉลิมพระเกียรติ ครบหกรอบ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ดูก่อน สองพันห้าร้อยเท่าไหร่เนาะ สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบสองพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนาะ ป้าเดือนได้กล้องอันนี้มาป้าเดือนยังส่องบ่ทันเป็นปานใดเด้อ เพราะว่าลูกป้าเดือนให้มา ส่องบ่ทันเป็นปานใดดอกพี่น้อง ตาก็บ่เห็นหุ่งขนาดขยายแล้วก็ได้ ขยายแล้วยังบ่เห็นหุ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เหรียญก็เก่าแล้วล่ะผ่านการใช้งานอย่างโชกโชนแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเหรียญอันนี้ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกป้าเดือนเก็บไว้เขาให้มา ป้าเดือนก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ครบรอบหก ครบหกรอบพี่น้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ครบหกรอบ อันนี้เหรียญ สิบบาท ชุมนุมลูกเสือโลกเด้อพี่น้อง ชุมนุมลูกเสือภาคพื้น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดพี่น้อง เหรียญสิบบาทที่ระลึก ในวาระ โอ้ย กล้องคือบ่ค่อยแจ่มปานใดน้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งก็บ่ค่อยแจ่มค่อยแจ้งปานใดเนาะ อืม นี่ครบหกรอบเด้อพี่น้อง ครบหกรอบห้าธันวา ห้าธันวาปีพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยเท่าใดน้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าเดือนเบิ่งให้ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนาะ บ่ค่อยแจ้งปานใด เหรียญก็เก่าแหน่บ่ค่อย อั่น แจ่มปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญก็เก่าแหน่แล้วล่ะบ่ค่อยแจ่มปานใด อันนี้เหรียญสิบบาทที่ระลึกลูกเสือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเหรียญนี่ก็เหรียญเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญเก่าแล้ว คันเหรียญใหม่ก็สิ อั่น ชัดเจนกว่านี้อยู่ อันนี้เหรียญเก่าผ่านการใช้งานอย่างโชกโชนแล้วพี่น้อง เหรียญอันนี้ก็ผลิตบ่หลายปานใดดอก ผลิตไม่เยอะเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องหายากแล้วเบิ่งแหน่ อั่น ได้มาเขาเจ้าก็ใช้จนโชกโชนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเพิ่นใส่ผ้าพันคอลูกเสือเด้อพี่น้องลูกเสือภาคพื้น นี่ งานชุมนุมลูกเสือภาคพื้น สอง สองเหรียญสองวาระเด้อพี่น้องที่ระลึก สองเหรียญสองวาระที่ระลึก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันไหนบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ได้โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching ไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาเหรียญหยังมา ลงให้พี่น้องเราเบิ่ง นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุคนเด้อพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดยามมื้อคืน สวัสดีค่ะ